ไปดูอีกหนึ่งข่าวค่ะ ชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดระยองเขามีการร่วมกับปกครองระยองไปตรวจยึดยาบ้าหลายหมื่นเม็ดเลยนะคะ เตรียมหาตัวผู้กระทำผิดดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมด้วยนายสุพจน์ต่ออาจหารรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นายเลืองฤทธิ์ประกอบธรรมในอำเภอเมืองระยองปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองระยอง ชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดระยองแล้วก็หลายภาคส่วนค่ะ ไปทำการตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้าหรือว่าเมทแอมเฟตามีนจำนวน 40,000 เม็ดบริเวณริมถนนตะกาดซอย 3 หมู่ที่ 16 ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ทางนี้เนี่ยก็สืบเนื่องจากนายรังสรรค์กุลนินกำนันตำบลตะพงได้รับแจ้งจากพลเมืองดีอะค่ะ ว่าพบสิ่งของซึ่งมีลักษณะคล้ายกับยาเสพติด จึงได้แจ้งพนักงานชุดปฏิบัติการพิเศษ แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเมืองระยองไปทำการตรวจสอบ ทีนี้พอไปถึงสถานที่ตรวจยึดก็พบว่า ไปพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง หรือว่ายาบ้านะคะจำนวน 40,000 เม็ดไม่ทราบว่าเป็นของผู้ใด เจ้าหน้าที่ก็เลยทำการตรวจยึดของกลางดังกล่าวเอาไปตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงห่อยาเสพติดทั้งหมด ไว้เพื่อเป็นหลักฐาน นอกจากนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ยังได้มีการติดตามกล้องวงจรปิดตามไหลทางเนี่ยนะคะ ที่คาดว่าแก๊งยาเสพติดเนี่ยนำมาวางไว้ แล้วก็ให้ผู้ที่มารับยาเนี่ยรับไปจำหน่ายต่อ อาจเกิดความคลาดเคลื่อนในการส่งยาเสพติดตรงนี้เนี่ยแล้วก็มาถูกฝ่ายปกครองเมืองระยองไปพบเจอ เบื้องต้นนะคะของกลางยาเสพติดทั้งหมดเนี่ยนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองระยองแล้วนะคะ เพื่อดำเนินคดี เพื่อติดตามแก๊งยาเสพติดรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อันนี้ก็เป็นส่วนในส่วนของยาเสพ